บทที่ห้า
บทที่ห้า
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติ
โหนติ
ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจะตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหต อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปต
ปตตา
ตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวะภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโข
ตาเทวตา
ตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปา
ตุ
ปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถัง
อัตถัง
สุเอก
เอวะเอก
มันตังทิตาโค ทิตาโคเอกา
เท
เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายา
เทวกายา
สมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตตละภิกขโวสมาสมาทหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเมตตานิคะเหตวาอินทลิยานิลักขันติปัตถิตาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหันจะมะเนชา เตจลันติ
สุ
สุทธาวิมลาจักขุมะจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะ ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวอวิสันติ
อะ
ภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโลถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุ กัสสามิยัตถะภุมมาตัส
สัต
ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหัง
โลมหัง
สาภิสัมพุโนโท โอทาตะ โอทาตะมะนะ
สา
มนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภยโยปัญจสเต ยัตตะวา
วะเน
วะเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะอาตปะมะกะลุสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัม
ปา
สัปปาตุละหุญาณังอมนุสานะทัส
ทัสสะ
สัททัสสนังอเปเกสตะมันทะคุงสหัสสังอาถะ สัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมันทสุง อเปเกนันทนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัต
ตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเต
เทวกายาอภิกันตาเตวิชานา
ถา
ภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิลวัฏฐวะ อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง
ชาสะ
ชะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายัคขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายัคขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชราชคะหิโกเวปุลัสสะนิ
นิ
เวสนังพยโยนังสัตตสหัสสังยัคขาปะยัคขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะลัทโทปสาสติคันธรรมพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลุละโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณ หะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัน ทันทัต ละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกา
วัญจานิกาสถา
สถามายากุเวนทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธัมโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลู
ติมพาลู
สุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธัมภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภ
นาภา
สานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมภรัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคลาเชสหสาหลันติทิพาทิชาปักขิปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัน
ตะ
ตะปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตชะ เตสะนามัง
อาภะ
อาภยันตทา นาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหยันตานาคาสุปันนาสะละนะมะกังสุพุทธังชิตวาวชิละหันเทนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตะโลวาสาวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาอภิมหาภิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไน สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพันธมุปาคมุงสมโย
สมโย
ทานิพันธันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุ
จะ
เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขันตานิปุลักขิตวะอาคูมันทะพะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานะอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอาลิทธกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวลุนา
สะ
สหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยจุ ยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานะอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานะอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหาอารุณาอาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา
สทามันตาหาลัคชามิสกาจะยสัส
ยะสัส
สิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสา
อา
อภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตากาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานะ
นะละ
นะละติโนอาคูอาทาคูปาละนิมิตาทะเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทว
นิกายา
นิ กายาสเพนานาตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคัจชุงเยจันเย
สะ
สะ
ทิสาสหปะวุฒาชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตาลังนาคังจัน
จันตังวะอสิตาติตัง สุภลันหะมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพะลันหะมะโลกานัง
มหา
มหาพลันหะมาปิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากาย
กายโย
ยสัสสิโสทะเส
ถะ
ทะ
เสถะ
ทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมันนะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต เตจะสัพพสัพเพอภิกันเตสินเทเทว
เทเว
สัพพลันหะมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจจิตถะโก
กิ
โกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนะอะเปสะยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตะ
ทา
ทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสะยังวเสตัญจะสัพพัง
ตันจะสัพพัง
อภิญญายะววะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสา
เน
สาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาลาเคหิปกามุเน
เนสัง
เนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสัง
ยิทิตะสัง
คามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา
สาวกา
เตชะเนสุตาติ